ครับสบายดีครับพี่น้องครับวันนี้มาไต่จิ้งหรีดครับ มาส่องจิ้งหรีดเออไต่จิ้งหรีดมันเท่านี้นะครับ อืมนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งก็พอได้กินอยู่พี่น้องก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ไทยเป็นตัวอย่างบางตอนมาให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกเด้อ ครับอีสานบ้านเฮาเนาะ หาอยากหากินอิหยังก็พอได้กินอยู่ดอกครับ แต่ว่า ย่างไต่ไปไต่มาผัดมาพร นี่ครับตัวหนึ่งหมุนเข้าไปแล้ว นี่นะครับเป็นผู้ใดบุ้มเฮ็ดเงียไป เออ นะครับพ่ออยากได้กินครับพี่น้องครับ หาไต่ขี้ดีด นี่ครับตัวหนึ่งหลายอยู่ด้วยครับหลายอยู่ เอา จังไดพี่น้องท่านใดอ่า สนใจอยากทักแชทมาเด้อเดี๋ยวผมจะส่งไปให้กิน ครับเอาสบายดีครับ